สวัสดีครับรีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายกัน Airbot Supersonics ในกล่องมีอะไรให้มาบ้างนะครับ ไปกันเลย อุปกรณ์ตามในคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับ ใครสนใจพิกัดซื้อ TikTok อยู่ที่หน้า bio ส่วน YouTube อยู่ที่ใต้รายละเอียดคลิปนะครับงวดนี้ผมสั่งไส้กรอง HEPA Filter สำรองมาด้วย และไส้กรองนะครับราคาเพียง 199 บาทเองเท่านั้น อุปกรณ์ภายในกล่องจะมีทั้งหมด 8 ชิ้น แบตเตอรี่ 1 ก้อน การเสียบแบตรุ่นนี้จะเป็นแบบ slot in เสียบง่ายใช้สะดวก มีไฟบอกสถานะแบต ตัว body ด้ามจับควบคุมการเปิดปิด และปรับระดับความแรงในการดูด ด้ามจับถนัดมือมาก ปรับแรงดูดได้ 2 ระดับ ถังเก็บฝุ่นมีขนาด 0.6 ลิตร สามารถถอดล้างได้นะครับ ไส้กรองมี 2 ชั้น มีการกรองหยาบเป็นกระบอกสแตนเลส และกรองละเอียดนะครับ เป็นแบบไส้กรองแบบ HEPA นะครับ ที่ผมซื้อสำรองไว้นั่นเอง หัวม็อบดูดฝุ่นปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้ อันนี้ถือว่าออกแบบดีไซน์ได้ดีมากๆเลย ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ หัวปั่นฝุ่นนะครับ สามารถถอดล้างได้เช่นกัน ตัวล้อหมุนได้ฟรีลื่นไหลนะครับ โดยรวมนะครับ งานประกอบถือว่าดีสมราคามากๆเลยนะครับ ตัวแท่นชาร์จต้องยึดติดกับกำแพง แต่สามารถถอดเฉพาะเอาอะแดปเตอร์มาชาร์จแยกก็ได้นะครับ กรณีไม่อยากเจาะกำแพง แต่แนะนำนะครับให้เจาะกำแพงเวลาใช้จะได้สะดวกในการเก็บ หัวดูดฝุ่นขนาดเล็ก 2 หัวสำหรับดูดโซฟาหรือในรถยนต์ตามซอกแคบตามคีย์บอร์ด และหัวแปรงอ่อนสามารถเลือกปรับการใช้งานได้นะครับ ตัวก้านดูดสีแดงเมื่อประกอบกับเครื่องดูดฝุ่นแล้วจะสูงประมาณ 115 เซน ถือว่าความยาวกำลังดีนะครับ ไม่สั้นเกินไปนะครับ และแถมอุปกรณ์น็อตพุกนะครับสำหรับยึดติดแท่นชาร์จมาให้ด้วย ถังเก็บฝุ่นสามารถเทออกสะดวกมาก เปิดตรงด้านล่างนะครับ เทฝุ่นออกได้เลย มาเริ่มประกอบกันเลย ใส่แบตเตอรี่ตามนี้ได้เลยนะครับ ช่องเสียบจะเป็นแบบ slot in เสียบง่ายนะครับ จะมีเขี้ยวล็อกอยู่ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูดกันนะครับ 2 ระดับว่าเสียงมันประมาณไหนกัน มารีวิวการใช้งานจริงๆกันนะครับ ผมว่าน้ำหนักตัวเครื่องกำลังดีเลย ตัวเครื่องหนักประมาณ 2 กิโลกรัมนะครับ ปรับความแรงได้ 2 ระดับ ปรับแค่ระดับแรกก็สามารถดูดฝุ่นได้สบายแล้วครับ ใช้แบบยาวๆได้ถึง 40-45 นาทีเลยทีเดียว แต่ถ้าปรับแรงดูดระดับที่2เนี่ยจะใช้งานได้ถึง 15-20 นาทีนะครับ โดยพลังดูดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 19,000 PA เลยทีเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยดีกว่า Deerma VC20 ตัวเก่าของผมอีกนะครับ ถ้างบประมาณ 2,000 บาทเนี่ยผมว่า Airbot Supersonics เป็นตัวเลือกที่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ จุดประทับใจนะครับ ชอบตรงล้อหมุนได้ลื่นไหลและด้ามจับกระชับมือไม่ได้รู้สึกว่าหนักเลย และผมว่านะครับผู้หญิงก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ก็ไม่ได้หนักมาก เวลาใช้นะครับก็แค่เอาหัวม็อบปาดบริเวณที่มีฝุ่นก็ดูดได้หมดจดแบบสบายแล้ว ดูดง่ายนะครับใช้เพลินแค่ลูดๆปาดๆกับพื้นเท่านั้นนะฝุ่นก็เก็บเข้ากล่องไปแล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆนะครับหัวดูดสามารถเข้าซอกเข้าซอยได้ดีบริเวณใต้โต๊ะใต้เตียงก็ได้อยู่ เปลี่ยนหัวมาดูดโซฟาก็ได้ หรือจะไปดูดในรถยนต์ก็ได้อยู่นะครับ เรื่องเสียงนะครับผมว่าไม่ได้ดังมาก และรับได้นะแม้จะปรับในระดับที่ 2 แล้วนะครับ สรุปเลยละกันนะครับในงบ 2,000 บาท ผมว่า Airbot Supersonic ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีในความคิดเห็นของผม ก็รีวิวประมาณนี้ละกันนะครับ จัดได้เลยนะครับแนะนำไส้กรองรุ่นนี้ก็หาซื้อง่ายนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงซะด้วย ยังไงนะครับผมจะลงพิกัดซื้อทั้งหมดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับกับหน้า bio TikTok นะครับไว้ข้างหน้านะครับจะมารีวิวเปรียบเทียบเครื่องดูดฝุ่น Deerma VC20 ที่ผมใช้อยู่นะครับกับ Airbot ตัวนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ